สวัสดีครับ พี่น้องคนนานเมืองไทยครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เราได้มีการนะครับ ทำเรื่องราวที่เกี่ยวกับสังคม ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีการเปิดเผยรายชื่อนะครับ16 เจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติพัฒน์นะครับ ที่ได้มีการนะสั่งให้มีการตรวจสอบ 16 รายชื่อที่ผมนำไปยื่น ที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ นะแล้วก็ขอบคุณเพจเหยื่อ นะครับที่ขออนุญาตนำภาพ นะครับและข้อมูลบางอย่างไปใช้ นะครับนะ ก็ เป็นสิ่งที่เราต้องการให้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นตำรวจระดับไหนนะครับ คุณต้องมีคุณธรรม และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ชีวิตพวกเราทุกคน นะครับ นะ ไม่สามารถ นะ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง ไม่สามารถที่ นะครับ จะทุจริตนะครับหรือทำอะไรก็ตาม อย่าคิดว่าคนอื่นไม่รู้นะครับนะ เงินในปากของคุณ แม้กระทั่งบาทเดียว คุณก็ไม่สามารถเอาไปได้เพราะคุณตายไปเวลาคุณเผาไปคุณก็กลายเป็นขี้เถ้าเหรียญบาทก็จะอยู่ในขี้เถ้านะ ทุกคน อยากมีเงินแต่ต้องมีอาชีพที่สุจริต ที่สำคัญที่สุดคือ สงสารหน่วยงานตัวเองบ้างนะครับที่ ทุกวันนี้นะครับศรัทธาของพี่น้องประชาชนก็ตกต่ำ นะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ก็อยากให้ 16 รายชื่อที่วันนี้เรามีการนำเสนอเนี่ยนะครับนะ บางคนที่รู้ว่าตัวเองทำผิดกฎหมาย มาหลายปีนะ ก็ลาออกจากความเป็นตำรวจซะนะครับยังไม่สาย ก่อนที่จะมีการขยายผลแล้วก็ถูกจับกุมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมีคนคนหนึ่ง นะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่ถึง2ปีนะครับ ยังเป็นนายช่างเทศบาล แล้วอยู่ๆวันนี้ผมเพิ่งเห็นรายชื่อเมื่อคืนที่มีการทำเส้นทางการเงิน เพราะว่ามาเป็นตำรวจนะครับยศร้อยตำรวจตรีนะ ซึ่งเป็นน้องนุชคนสุดท้อง ของอดีตผู้การปราจีนบุรีนะครับ อันเนี้ยมีการรับโอนเงินเป็นร้อยล้านนะ แล้วก็จากนายช่างเทศบาลอยู่ๆมาเป็นตำรวจได้ยังไงก็ยังงงอยู่ นะครับ นะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เอาเปรียบ นะครับพี่น้องประชาชนที่สมัครเป็นข้าราชการตำรวจหรือไม่นะครับเพียงเพราะว่าคุณ มี ถือว่าเป็นลูกชายนะครับ ของอดีต นะ นะของอดีตผู้การปราจีนบุรีแล้วก็มีเส้นสายนะครับที่เป็น เพื่อนร่วมรุ่นของอดีต รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะ แล้วก็ จนสามารถมาเป็นตำรวจได้ ในยศร้อยตำรวจตรี เนี่ยพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศคิดดูสิครับ นะ ผมก็งงนะจากนายจ้างเทศบาล อยู่ๆมาเป็นตำรวจได้ ไม่รู้ว่าเข้ามาวิธีแบบไหน นะครับนะเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราคิดว่าเรื่องแบบนี้นะ ทางเจรตำรวจแห่งชาติ ก็ควรจะมีการตรวจสอบแล้วก็ นะครับควรมีมตินะเมื่อเกี่ยวพันกับพนันออนไลน์ก็ควรมีมติให้ออกจากราชการไว้ก่อน ไม่ใช่ช่วยเหลือเนื่องจากว่าเขาเป็นลูกท่านหลานเธอ นะครับวันที่1นะครับมีนาคม2566เวลาบ่ายโมงครึ่ง ทาง ผู้บัญชาการสำนักงานเจรตำรวจแห่งชาตินะครับ นะได้มีการเชิญผมไปให้ถ้อยคำเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์นะก็ยืนยันนะครับว่าพร้อมจะไปในวันที่1มีนาคมเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับตามที่มีการแจ้งนะครับขอเชิญไปให้ปากคำเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจที่เกี่ยวข้องพนันออนไลน์นะ ผมยืนยันนะครับว่าทุกถ้อยคำที่เราจะให้การเนี่ยนะครับ เป็นข้อมูลจริง นะแต่ต้องมีกติกาสากล ในการพูดคุยกันก่อนที่จะให้ถ้อยคำ นะครับว่าคุณเอาจริงหรือเปล่า ถ้าคุณไม่เอาจริงนะครับ นะ เราก็จะไม่ให้ถ้อยคำใดๆทั้งสิ้น ในส่วนของเรื่องคดีอาญานะครับ พี่น้องประชาชนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเราได้มีการดำเนินคดีนะครับกับเจ้าของเว็บพนัน17เว็บนะครับนะที่เป็น master หลักที่ไว้แล้วนะครับที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ดังนั้น บางคนบอกว่าไม่โดนติดคุกไม่ใช่นะครับ เขาโดนติดคุกนะครับไม่ใช่ไม่ติดนะครับแต่ว่า เจ้าหน้าที่นะครับสท.นะ เขากำลังทำงานอยู่ซึ่งเจ้าของเว็บพนันเนี่ยก็มีม้าหลายชั้นมีม้าหลายตัว ก็ไม่กว่าจะถึงตัวหลักได้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายนะครับต้องใช้เวลานะครับดังนั้นเนี่ยนะให้กำลังใจเจ้าที่ที่เขาตั้งใจทำงานนะครับ ดีกว่า นะครับ วันนี้ที่อยากจะพูด ก็คือพูดถึงเรื่องของ แฟนของดาราช่องน้อยสี นะครับนะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่า เขาจะทำผิดหรือไม่ทำผิดนะครับ เรายืนยันว่าเรามีหลักฐานนะครับที่สามารถยืนยันได้ว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิด ในเรื่องของพนันออนไลน์อย่างแน่นอนนะครับ รออีกไม่นานนะ ก็จะรู้ว่า เขาผิดนะครับกฎหมายข้อไหนบ้างนะ ดังนั้นนะครับ ไม่ใช่เฉพาะมีแค่ นะครับแฟนดาราช่องน้อยสี ยังมีแฟนดาราช่องมากสีด้วยนะครับนะ มีแฟนดาราช่องมากสีนะครับนะที่เป็นเจ้าของเว็บพนันดังนั้นเนี่ย ก็จะมีดีเจนะครับดีเจเปิดแผ่น นะอีก 2-3 คนนะครับที่เข้าข่ายเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ที่จะมีการถูกตรวจสอบเช่นเดียวกัน นะครับนะดังนั้นเนี่ย ก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าในวงการบันเทิงหรือวงการดาราพวกที่มีรถหรูอยู่ๆโผล่มามีเงินเป็นพันล้านมีเงิน500 ล้าน มีรถหรูเลมโบกินี่มีรถหรูต่างๆมีบ้านหรูเป็นเฮาหรูพวกนี้สันนิษฐานไปเลยครับว่า นะเป็นพวกที่ได้ทรัพย์สินมาจาก เว็บพนันออนไลน์หรือเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดนะดังนั้นเนี่ยกระบวนการเหล่านี้นะครับถึงเวลาที่จะต้องถูกตรวจสอบเช่นเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นดารานะครับหรืออดีตดาราหรือจะเป็นดีเจชื่อดังนะครับคงไม่มีใครเปิดแผ่นเพียงแค่ปี2ปีนะครับแล้วอยู่ๆมีเงินโผล่มา 400-500 ล้านนะครับมีรถหรูมาโชว์เต็มบ้านอย่างนี้ไม่ใช่แน่นอนนะเพราะว่าไม่รู้บริษัทไหนจ้างมาเปิดแผ่นแล้วได้เงินตั้ง 400-500 ล้านกระบวนการเหล่านี้เป็นกระบวนการที่ต้องถูกตรวจสอบว่ามีการเสียภาษีหรือไม่นะครับนะ เงินจำนวนนับแสนล้านบาทที่เราได้มีการนะครับส่งให้กับกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยนะครับมีการดำเนินการตรวจสอบนะก็จะนำไปสู่เรื่องของการชำระภาษีด้วยในการชำระภาษีเข้านะครับให้กับกรมสรรพากรนะ ดังนั้นเนี่ยเพราะว่าคุณไม่ชำระภาษีคุณก็เข้าข่ายมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินด้วยอีกคดีหนึ่งที่จะต้องนำไปสู่การยึดทรัพย์ของปปง.นะครับนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับคนไทยทั้งประเทศว่า กระบวนการเหล่านี้นะครับเราจับตามองมานานแล้วก็ไม่มีใครกล้าแตะต้องดังนั้นเนี่ย ให้เวลาเจ้าหน้าที่ทำงานสักอาทิตย์หนึ่งนะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมี operation ครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับเราเองก็ นะครับ อะไรที่เจ้าที่ขาดเหลือ ผมก็นำข้อมูลไปเพิ่มเติมให้นะครับอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะครับพยานที่ต้องการสอบเราก็ติดต่อประสานงานให้เพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการนะครับขออนุมัติศาลออกหมายจับกระบวนการเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่นะครับ17 เว็บในเมืองไทยที่เป็น masterpiece ของเมืองไทยนะ ดังนั้นต้องบอกนะครับว่า นะ พี่น้องประชาชนก็คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับ วันที่ 2 มีนาคม ศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางจะมีคำสั่งหรือคำพิพากษาคดีที่ผมฟ้องตำรวจภาค 1 48 นายในคดีแตงโมนะก็เวลา 9 นาฬิกานะครับก็จะมีคำสั่งซึ่ง ในวันดังกล่าวนะครับก็จะมีทีมงานของผมนะครับไปที่ศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะ ในเวลา 9 นาฬิกาเพื่อไปฟังคำสั่งของศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะครับ ดังนั้นคนที่นะครับไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าชมรมนิติกรรมได้มีการฟ้อง48ตำรวจก็ฟังไว้ด้วยนะครับว่า เวลาคุณคอมเมนต์นะครับนะถ้าคุณไม่ชอบผมหรือไม่พอใจผมก็ เวลาฟังเนี่ยนะอย่า นะครับคอมเมนต์แบบโง่ๆว่า คดีแตงโมเนี่ย ไม่ทำหรือทิ้งอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับเราฟ้องอยู่ที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะครับนะ48คนด้วยไม่ใช่คนเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ย นะคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับ นะก็ฝากด้วยนะครับว่าวันที่2นะมีนาคม2566ถ้าอยากไปฟังที่ศาลอาญาคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางนะครับก็ไปได้นะศาลอนุญาตให้เข้าไปรับฟังได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่รับฟัง นะครับนะ ดังนั้นก็เรียนให้ทราบนะครับนะ พี่น้องครับ กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับวันที่7มีนาคม2566เวลา 10 นาฬิกา เราจะมีการแขวนป้ายนะครับ บุคคลที่เกี่ยวข้อง กับการทุจริตรถหรูนะครับในการปล่อยยัดรถหรูนะครับจำนวน111คัน นะครับที่สร้างความเสียหายให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ถ้าหากศาลมีคำสั่งให้ปรับ4เท่า นะครับจะมีเงินนะจำนวน 7,000 ล้านบาท เข้าภาษีให้กับรัฐนะครับนะ 7,000 ล้านบาทซึ่งขณะนี้เนี่ยมีการปล่อยอายัดรถหรูจำนวน111คันไปถูกเราดำเนินคดีแล้ว20คันหรืออีก91คันที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีดังนั้นในวันที่7มีนาคม2566เราจะเอารายชื่อนะครับแล้วก็รถยนต์ นะครับ ทะเบียนต่างๆ ไปเปิดที่หน้า กรมสอบสวนคดีพิเศษด้วยการแขวนป้ายนะครับแล้วก็มีการร้องทุกข์กล่าวโทษ นะครับดำเนินคดีกับ เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่ไม่มีอำนาจในการปล่อยอายัดรถหรูแล้วก็มีฐานะร่ำรวยผิดปกติมีเงินมากกว่า300ล้านบาทนะครับก็จะมีการดำเนินคดีทั้งคดีรถหรูนะครับแล้วก็คดีที่ร่ำรวยผิดปกติ นะครับต่อนะครับสำนักงานปปป.นะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง อีกหนึ่งเรื่องนะครับดังนั้นวันที่7มีนาคมเรามีนัดหมายกันที่กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับในการแขวนป้ายหน้ากรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อที่จะให้รักษาราชการนะซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยทราบว่าจะมีคำสั่งของครม.นะ ให้ นะครับให้พี่สุริยาสิงหกมลเนี่ยนะเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะก็รอดูว่าพรุ่งนี้ครม.จะมีมตินะครับ นะแต่งตั้งสุริยาสิงหกมลเป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือไม่นะครับแต่ว่าวันที่ 7 มีนาคม 2566 เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดที่ติดกันนะครับ 4 5 6 นะเป็นวันหยุดราชการ ดังนั้นเนี่ยก็เลยจะเปิดปฐมฤกษ์วันที่ 7 มีนาเปิดโปงการทุจริตรถหรูรถจดประกอบรถนำเข้าโจรกรรมจากอังกฤษนะครับสร้างความเสียหายให้กับรัฐเนี่ยจำนวน 7,000 ล้านบาทแล้วก็นะครับ มีจำนวนทั้งสิ้น 111 คันที่ถูกเจ้าที่ของ DSI ทุจริตในการปล่อยอายัดนะครับนะรถหรูไป นะครับเตรียมตัวนะรับชมได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะทุกเรื่องที่เราทำเราบอกได้เลยว่า เราไม่สนใจนะครับว่า นะ จะมีใครคิดอะไรจะทำร้ายเราหรืออย่างไรก็แล้วแต่ ชีวิตผมเกิดมาครั้งเดียวตายหนเดียวนะดังนั้นถ้าไม่ถึงที่ตายไม่ตายหรอกครับแต่คนที่ทำผมก็ต้องคิดให้ดีนะคุณก็โดนสวนเหมือนกันนะครับเรายืนยันว่า คุณพลาด <laughs> นะคุณก็เจ็บอ่ะนะครับบอกให้เลยดังนั้นผมบอกให้เลยว่าสโลแกนของเราคือใหญ่แค่ไหนนะครับ นะถ้าทำผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับ ไม่ดังนั้นเนี่ยนะ การเปิดโปงกระบวนการทุจริตรถหรูเนี่ยนะครับก็ไปดูได้ที่ช่อง 7นะครับซึ่งมีการนะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเนี่ย มาตลอดเวลานะครับนะดังนั้นเนี่ยก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนทุกคนนะ พี่น้องประชาชนครับ จังหวัดปทุมธานี นะซึ่งอยู่สังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ได้มีบุคคลแอบอ้างชื่อผมนะครับ เป็นดาบตำรวจ อยู่หน้าห้องของผู้การจังหวัดปทุมธานี ในการอ้างนะครับไปเก็บเงินบ่อนการพนัน ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานี บ่อนละ 80,000 บาทนะครับ นายดาบคนนี้ มีชื่อว่าดาบเพชรนะครับนะเป็นคนที่ไปเก็บเงินนะครับที่เปิดที่จังหวัดปทุมธานีนะยกตัวอย่างเช่นตลาดมารวยลำลูกกานะที่มีเจ้าของบ่อนไปเปิดนะครับพวกบาคาร่านะครับเสือมังกร นะไฮโลแล้วก็ นะครับพวกทัวร์ต่างๆนะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับคุณจะเปิดก็เปิดไปนะแต่อย่าเอาชื่อผมไปแอบอ้าง ว่าจะต้องมีการเก็บเงินค่าสื่อมวลชน นะบ่อนละ 80,000 บาทนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง กับการเปิดบ่อนการพนันที่จังหวัดปทุมธานีของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับเราจึงมาประกาศให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่า ในพื้นที่ของจังหวัดปทุมธานีมีดาบเพชรนะครับที่เป็นหน้าห้องของผู้การจังหวัดปทุมธานีนำชื่อผมไปแอบอ้างในการเก็บนะครับจากเจ้าของบ่อนนะ ค่าสื่อมวลชน บ่อนละ 80,000 บาทผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสื่อมวลชนเนี่ยนะครับทำไมทางตำรวจถึงจะต้องไปเก็บจากเจ้าของบ่อนมาให้สื่อมวลชน แล้วสื่อมวลชนช่องไหนครับ นะ ไปเอาตังเขานะถึงเขาต้องมีการเก็บบ่อนละ 80,000 บาทก็ฝากถึงกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งด้วยว่านะการเอาชื่อผมไปแอบอ้างในการเก็บเงินเนี่ยนะครับ นะผมทราบนะครับถ้าคุณเปิดบ่อนคุณก็ไปคิดเอาเองเพราะว่าขณะนี้ทราบว่ามีหลายบ่อนที่เปิดอยู่ในจังหวัดปทุมธานียกตัวอย่างเช่นตลาดมารวยนะของ โรงพักลำลูกกานะจังหวัดปทุมธานีนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ ผมบอกให้ทราบนะครับว่าเรารู้หมดนะครับว่าคุณไปเดินเก็บยังไงนะ สิ่งต่างๆเราเนี่ยผมก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าการแอบอ้างชื่อของบุคคลอื่นนะดังนั้นเนี่ย เมื่อเอาชื่อผมไปอ้าง ผมก็ย่อมออกมานะครับเปิดเผยความจริงให้พี่น้องประชาชนทราบว่าในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีในขณะนี้มีการเปิดบ่อนการพนันนะครับพวกเสือมังกรพวกไฮโลพวกอะไรต่างๆในจังหวัดปทุมธานีหลายบ่อนนะครับแล้วก็มีการแอบอ้างว่าจะต้องเก็บเงินค่านะครับสื่อมวลชนบ่อนละ 80,000 บาทนะอันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับโดยทั่วกัน นะดังนั้นก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า พฤติกรรมนะของตำรวจนะครับคุณจะทำอะไรก็ทำแต่อย่าเอาชื่อผมไปอ้างนะครับนะเหมือนคนบางคนนะ เป็นนักกฎหมายนะครับ เอาชื่อผมเนี่ยนะไปไลฟ์สด ว่าไปตบทรัพย์คนจีนนะเดี๋ยววันที่ 10นะครับ นะมีนาคมเนี่ย ก็ขึ้นศาลชกกัน ก็ให้มาศาลด้วยแล้วกันอย่าหนีนะ อย่าหนีแล้วกันเพราะว่า เช้าคดีหนึ่งบ่ายคดีหนึ่งนะ ดังนั้นคุณจะได้รู้ว่าที่นี่สมุทรปราการ นะครับ นะก็เดี๋ยวมาว่ากัน ไอ้เทคนิคของคุณที่คุณใช้เนี่ยนะครับที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือไม่รับรองไม่รับรองไม่รับรองเอกสารเนี่ยนะ เราไม่ว่ากันแต่เมื่อมาอยู่ศาลสมุทรปราการ เราก็ใช้วิธีการ ที่แยบยลกว่าคุณเยอะนะ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่า นะครับหมูหรือจ่านะแล้วก็ไม่มีการนะครับเจรจายอมฟาร์ม นะครับผมบอกให้เลยว่าไม่มีการเจรจายอมฟาร์มนะใครแพ้ก็ติดคุกไปนะแล้วผมก็เชื่อมั่นมาโดยตลอดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับฟ้าลิขิตแล้วถ้าเราไม่ติดคุกยังไงก็ไม่ติดคุกนะเพราะว่าเราเชื่อมั่นในการกระทำของเราที่เราถูกค่อนแคะมาโดยตลอดว่า นะ ไม่รู้ นะไม่รู้กฎหมายนะแต่คนที่รู้กฎหมายเนี่ยนะครับ มาบอกเรื่องของนะครับลูกวางยาพ่อเนี่ยเป็นเรื่องโอละพ่อนะมาพูดเรื่องของ น้องนิ่มนะครับที่โยนลูกทิ้งน้ำนะครับนะว่าไม่รู้จะสามารถเอาผิดได้หรือไม่ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่านักกฎหมายที่ไหนนะเขาพูดว่าไม่สามารถเอาผิดน้องนิ่มได้แล้วก็ไม่สามารถเอาผิดได้นะ ดังนั้นเนี่ยผมเรียนให้ทราบนะครับว่าจริงๆชีวิตน้องนิ่มนะอายุ17ปีเนี่ย ในมุมผมเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นคนที่น่าสงสารมากกว่า นะครับถึงแม้เขาจะฆ่าลูกเขาตายก็ตามแต่ผมมองว่าเรื่องนี้ เด็กอายุ17ปีวุฒิภาวะน้อยนะครับต้องถูกพาไปเล่ขายเนี่ยนะ โดยที่สามีตัวเองพาไปเล่ขายเนี่ยผมคิดว่าเขาก็บอบช้ำพอสมควร อันนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับเด็กผู้หญิงอายุเพียง17ปีวุฒิภาวะน้อยนะครับนะเขาอาจจะนะผิดพลาดเรื่องของลูกแต่เราก็ต้องดูว่า เกี่ยวกับเรื่องของ นะ สิ่งที่เขาโดนกระทำเนี่ยนะครับอายุเพียงแค่10กว่าปีเนี่ยนะ และถูกสามีพาไปเล่ขายเนี่ยนะผมว่าเขาก็ นะชีวิตที่น่าสงสารเช่นเดียวกันนะ ดังนั้นเนี่ย นะครับ อะไรก็ตามนะครับต้องดูพฤติกรรมของคนด้วยว่า เขา มีสิทธิ์เลือกเกิด ได้ไหมในสิ่งที่เขา มีฐานะที่ ไม่ได้ร่ำรวยอะไรสอง ความที่ ความรู้น้อยความรู้น้อยแล้วก็ สิ่งที่เขากระทบด้านจิตใจเขาเนี่ย ผมว่าบางทีก็ต้อง นะสงสารเขาบ้างนะครับสังคมอย่าไปซ้ำเติมเขามากเพราะว่าการที่เขานะครับทำให้ลูกเขาเสียชีวิตเนี่ย ผมว่าเขาก็เจ็บปวดในใจเขาอะแต่เขาไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็ฝากถึงทุกคนนะครับนะ มันเป็นเรื่องของเวรกรรมนะครับ นะ แล้วเขายังเป็นเด็กอายุเพียงแค่10 กว่าขวบเองนะเป็นผู้หญิงนะครับ นะก็เรียนให้ทราบนะ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับ พรุ่งนี้เราจะมีการ ติดตามนะครับดำเนินคดีกับคนจีน ที่สวมบัตรนะครับคนไทย นะที่สวมบัตรคนไทย ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่คนจีนเนี่ยนะครับมีการสวมบัตรคนไทยแล้วมีการ นะครับอ้าง ว่ามีพ่อแม่ อยู่ในพื้นที่ นะครับจังหวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ของภาค 7นะ ซึ่ง ในพื้นที่ของภาค 7เนี่ย นะครับในจังหวัดเนี้ยปรากฏว่า มีลูกชาย3คน นะพ่อแม่ของคนที่คนจีนเนี่ยอ้างนะครับมีพี่ชาย3คนเป็นคนไทยหมดเลยแต่มีไอ้นี่คนเดียวที่เป็นคนจีนพูดภาษาไทยยังไม่ได้เลย แต่เป็นลูก ไม่รู้ว่าเป็นมายังไงถึงเป็นลูกของ นะคุณป้ารายนี้นะในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีการปฏิบัติการนะ ในการติดตามนะครับคดีนี้นะครับนะว่าตกลงมีการสวมบัตรคนตายใครเป็นเจ้าของบัตรกันแน่นะครับเพราะว่า คนจีนรายนี้นะครับมีพฤติกรรมในการค้าของเถื่อน นะครับค้าของหนีภาษีผิดกฎหมายแล้วก็ฟอกเงินนะ เราจะมีการดำเนินการเนี่ยติดตามนะครับว่าคนจีนรายนี้ นะที่นะครับมี นะครับนายพล ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็นคนแต่งงานให้ แล้วทำไมถึงมีการสวมบัตรคนไทย นะที่เกิดขึ้น นะว่าเป็นลูกของผู้หญิงคนหนึ่ง ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ซึ่งผู้หญิงคนนี้มีลูกชายอีก3คนซึ่งเป็นคนไทยทั้งหมดพูดภาษาไทยได้หมดแต่มีคนนี้คนเดียวที่เป็นลูกของคนที่4ว่าเป็นคนจีนพูดไทยไม่ได้เลยนะครับ นะพูดภาษาไทยไม่ได้นะครับได้นิดหน่อยนะภาษาอังกฤษก็นิดหน่อยนิดหน่อยนะดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปตามคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า เขาสวมบัตรใครแน่นะแล้วก็ทำไมถึง มีลูกนะครับกลายเป็น4คน นะครับจากตระกูลเนี้ยนะพ่อแม่เนี่ยพ่อตายไปแล้วนะครับแต่แม่เนี่ยเป็นคนไทยลูกชาย3คนเป็นคนไทยแต่มีลูกหลงเนี่ยเป็นคนจีนคนเนี้ยอยู่ๆเนี่ยมาสวมบัตรได้อย่างไรนะ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราติดตามกระบวนการนี้ที่มีการค้าของเถื่อนนะครับในจังหวัดสมุทรปราการมานะแล้วเราก็มีการจับกุมยึดอายัดทรัพย์สินค้าได้จำนวนมากนะครับนะก็ นะครับเราจะมีการติดตามนะ การสวมบัตรประชาชนของคนจีนรายนี้เพื่อเอามาลงโทษตามกฎหมายนะดำเนินคดีนะครับเจ้าหน้าที่รัฐด้วยแล้วก็ดำเนินคดีกับคนจีนคนนี้ที่สวมบัตรประชาชนคนไทย นอกจากโดนข้อหานะครับค้าของเถื่อนนะละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว นะครับก็จะเอาผิดเรื่องของการสวมบัตรประชาชนคนไทยด้วยนะครับนะ ก็วันนี้นะครับก็ขอเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า เนื่องจากภารกิจในช่วงนี้จะเยอะมากนะครับจนถึงวันที่4นะ วันที่4ก่อนวันหยุดเนี่ยนะครับก็เรียนพี่น้องประชาชนว่าทำงานทุกวันนะครับนะและหากใครมีเรื่องเดือดร้อนนะครับก็ไปที่สำนักงานของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้นะครับที่อาคารชโยชั้น 7 ห้อง 703 นะครับนะเปิด Google เอาครับอยู่ตรงสี่แยกอสมทนะไปที่นั่นนะครับมีบริการให้ฟรีคำปรึกษาให้ฟรีนะครับนะที่นั่นก็ไปนะมีทนายความดูแลให้นะให้คำปรึกษาแบบพี่แบบน้องนะครับนะวันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆคนสวัสดีครับ